สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุน คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณนะคะ ในเดือนกันยานี้ ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่นะคะ หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาเมถุนก็ดูได้นะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้แน่นอนละเป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแง่คิดจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันเลยค่ะเมถุน เอ่อ สิบดาบที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหมอ่ะ เหนื่อยสะสมมาเยอะ ความรักก็เหนื่อยนะคะ ตรงนี้นะ อยู่ในดงเนี่ย เห็นไหมคะ ในดงหญ้าเนี่ยมีแต่ดาบปักอยู่ตรงนี้นะคะ หมอพูดเลยว่าถ้าเป็นเรื่องงานมันก็คงเหนื่อยเหมือนกันแหละค่ะ ตรงนี้ แต่อย่าลืมนะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ราศีเมถุน มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ มาดูที่ผ่านมาถ้าเป็นความรัก ความรักถ้าสิบดาบเนี่ยมันหมายถึงอาการที่เราเหนื่อยมานานแล้วด้วยกับความรักความสัมพันธ์ หมอมินว่าตามไพ่ของหมอนะคะ คุณอยากมูฟละ พอดีกว่า มันอาจจะว่างเปล่า เรืออาจจะรั่วนะคะ ไม่รู้ว่าฝ่ากระแสลมคุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว เขาไม่เคยใส่ใจในช่วงเวลาที่คบหรืออยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ สิบไม้เท้านะคะ เหนื่อยเนาะ งานก็เหนื่อยแล้วยังมาความรักเหนื่อยตรงนี้อีกต่างหากนะ คุณแบกความรู้สึกไว้ ตรงนี้คุณเริ่มสร้างก่อกำแพงให้กับตัวเองแล้วนะคะ กับความรักคุณบอกคุณ คุณเริ่มรู้สึกอยากพอ อยากเริ่มต้นใหม่ คำว่าเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าต้องไปอยากมีใครเสมอไปนะ เริ่มต้นกับตัวเอง เริ่มต้น The World คือเริ่มต้นจบบางอย่างเพื่อเข้าใจตัวเอง The World นี้การจบบางอย่างเพื่อเรานะคะ จะได้เริ่มต้นกับตัวเอง เป็นการ complete และตกผลึกในความคิดของเราว่าเหนื่อยเหลือเกินกับบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านนะคะ สองใบเลยเนาะ หกไม้เท้านะคะ เส้นชัยของเราคืออยากได้แสงสว่างนะคะ The Sun เนาะ ไพ่ตรงนี้หมอมินว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะทำให้เรามีความคิดความบางอย่างที่เราไม่อยากอยู่ตรงนี้ เรามีมุมมองที่คือมันมัน The World มันจบนะคะ มันตันแล้วอะกับคุณมันเหนื่อยมานานแล้ว หมอมินว่าคุณอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะมูฟออกมาจากตรงนี้ หนึ่งดาบนะคะ หมอยังไม่ได้ clarify นะ หมออ่านตามไพ่ออกก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่หมอมินเห็นคือหกถ้วยอะค่ะ คนเก่าๆของคุณนะคะ จะจะติกหมอไม่รู้นะว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักบางคนการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยทั้งสร้างบุญและวิบากร่วมกันมา มันเลยจำเป็นต้องคบ จำเป็นต้องมาเจอก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้หมอมินว่าเขาตัดสินใจบางอย่างกลับมาเลือกคุณอะนะคะ ตรงนี้ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไพ่ตกตำแหน่งความคิดหกถ้วยนะคะ เนี่ยไพ่ของการเสียดาย เสียใจ แต่มีอย่างหนึ่งที่บอกคือความรักอะค่ะ ไม่ใช่เราอยู่ทนหรือทนอยู่ หรือแม้แต่เขาไปแล้วนะ อีกคนค่อยมาคิดได้นึกได้ว่าเอ๊ะ เรานะคะ ตอนอยู่เราต้องรู้คุณค่าของกันและกันถูกไหมคะ ตรงนี้ไม่ใช่เขาไปถึงไหนแล้วเขาเหนื่อยกับคุณมานานแล้วคุณถึงเพิ่งรู้เพิ่งตื่นรู้ว่าเฮ้ยเรารักเขานะคะ ที่ผ่านมาหมอมินว่าคุณน่าจะเคย move on เป็นวงกลมมาแล้วกับคนคนนี้เคยพยายามแล้วนะคะ ตรงนี้เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาในความรักความสัมพันธ์บางคนคบกัน วาดฝันที่จะมีอนาคตหรือบางคนเป็นแฟนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือใช้เวลาคบกับคนคนนี้มานานแล้ว เดี๋ยวหมอมินดูที่ผ่านมานิดนึงนะคะ เมถุนอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตุลลัคนาตุล ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ ใบแรกออกมาก็ห้าเหรียญเลยนะคะ โดดเดี่ยวเนาะ มันช่างเหงาเหลือเกินในความรักความสัมพันธ์นี้ ขอ clarify ห้าเหรียญนะคะ บางคนเจอความรักที่เป็นรักสามเศร้านะคะ เราสามคนหรือมีใครมาแทรกในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ หรือบางกรณีเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ทัศนคติเห็นไหมคะ ไม่ตรงกันนะมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาขัดแย้งตรงนี้นะคะ หรือเราอาจจะคิดก็ได้นะคะว่า เอ๊ะ เราจะอยู่หรือจะไปดี เราไม่แน่ใจ เริ่มไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราเคยมั่นคงกับเขา หรือนะคะ หมอมินบอกเลยว่าเขาไม่แก้ปัญหาให้ ถ้าเป็นสามเศร้าเขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ รักพี่เสียดายน้องนะคะ ตรงนี้นะ สี่ถ้วยเป็นอาการของเบื่อ เบื่อในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้คือเรารักเขามากกว่าเขารักเรา เราทุ่มเทให้เขา แคร์เขามากกว่าที่เขาแคร์เรานะคะ หกเหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมนะคะ ดูไหม เขาแบ่งให้แต่คนนี้อีกคนนึง เราร้องขอ คือเหมือนเราเป็นคนที่ร้องขออยู่ตลอดเวลา ในความรักความสัมพันธ์ถูกไหมคะ ถ้าคนที่เขารักเรา เราไม่จำเป็นต้องร้องขออะไรแล้วค่ะ นะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเช่น หรือเขาก็ได้ที่เป็นคนที่ร้องขอก็ได้นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนให้ แต่ส่วนเขาก็เป็นคนที่ เอ่อ ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกเรานะคะ ตรงนี้เราก็เลยเหนื่อยเองรักมากเจ็บมากนะคะ สิบดาบขึ้นมาก่อนหน้านี้ ตรงนี้นะคะ สามไม้เท้าเป็นการหันหลังให้คุณเริ่มมองอนาคตแล้วล่ะ เราเป็น Empress นะคะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ ทุกสิ่งทุกอย่างเราทุ่มเทให้มาเยอะละ เราพอละ เราอยากได้โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ นะคะ แปดถ้วยหันหลังให้แล้ว หมอว่า คุณมูฟทั้งที่คุณ ยังรักอยู่ก็ได้นะคะ จำเป็นจำใจต้องมูฟออกมา มันเหนื่อยเหลือเกินกับตรงนี้นะคะ สิบดาบหกดาบอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้หมอขอดูให้ว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดเนาะ หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ มาส่องชีวิตเขา The Fool แปดไม้เท้า ห้าไม้เท้า เก้าดาบหมอมินว่าเขาก็นอนไม่หลับเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะตรงนี้หรือไม่สบายก็ได้นะ สองดาบสี่ไม้เท้า สามดาบ หกไม้เท้าสิบถ้วย Emperor นะคะหนึ่งถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะเก้าไม้เท้า Hangman นะคะโอเคไพ่ตรงนี้หมอมินว่า มีคนที่ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณแอบสืบแอบส่อง นะคะเรื่องราวของเราอยู่เพราะว่าหมอมินว่าถ้าท่านไหนที่ เคยพูดเรื่องอนาคตนะคะเคยคบกันมาแล้วเขาคิดว่าคุณคือความอบอุ่นและเติมเต็มให้เขา เนี่ยเหมือนเหมือนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะไพ่คุณเลยเนี่ย นะคะเหมือนเขาก็จะติดเหมือนกลับมาคราวนี้เหมือนเหมือนเขาชั่งใจเปรียบเทียบอะไรหลายอย่างว่าคุณคือใช่ที่สุด เนี่ยหมอมินว่าเขาไปไหนไม่ได้มันเหมือนเขายังคิดถึงคุณยังติดแงกนี้นะหมายถึงใจนะคะความรู้สึก ตรงนี้เขาอาจจะ ห่างคุณไปอาจจะไปลองดิวลองคุยหรือบางสิ่งบางอย่างดูแต่มันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะมันไม่ใช่มันรู้สึก คุณนี่แหละคือดีที่สุดแล้วใช่ที่สุดแล้วนะคะตรงนี้หมอว่านะคะตรงนี้ เขาเครียดนะคะเนี่ยบางคนอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความวุ่นวายของหลายๆฝ่ายมาทำให้พวกเราวุ่นวายกันด้วย แต่ตรงนี้หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณน่ะคิดถึงจนเครียดเลยตอนนี้นะคะ อืม อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่คิดว่าคุณคือความอบอุ่นและครอบครัว แต่ถ้าคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือสามเศร้าเขาอาจจะมีคนของเขาวนๆเวียนๆอยู่งั้นก็ปล่อยเขาไปนะคะตรงนี้เราเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ทีนี้หมอพูดถึงคนโสดคนโสด Emperor อันนี้ราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เป็นที่งานเลี้ยงรุ่นงานแต่งงานสัมมนาเจอทางสายญาติพี่น้องหรือคนนี้เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งถ้วยหมอมินว่าเขาคงจะเริ่มรู้สึกดีๆกับเราละหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นรู้จักเริ่มต้นคุยนะคะตรงนี้นะ อาจจะเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีคนจับจ้องเยอะๆคนนี้อาจจะเป็นคนเคยเสียใจมาก่อนนะคะ เป็นคนเคยเจ็บและเสียใจมาก่อนเลยอาจจะเป็นคนคิดเยอะนิดนึง นะคะ ทีนี้หมอมินขอดูนิดนึงว่า เขาคิดและรู้สึกไงกับชาวราศีเมถุนบ้างไม่ว่าคนคบคนคุย หรือคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ Temperance ธนูลัคนาธนูนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เด็กถือไม้เท้ามีคนอายุน้อยด้วยนะคะเข้ามา ห้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า The Moon ชาวมีนลัคนามีน King ถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันผสมมังกร The Judgment หนึ่งดาบ King เหรียญไพ่ใต้สำรับจติกดูนะคะ อันนี้เป็นไพ่ตกตำแหน่งความคิดของเขาที่มีต่อคุณ หมอพูดอย่างนี้นะคะ คนคนนี้มันเหมือนเขาเขาตื่นรู้ช้าไปนะ <laughs> เราตื่นแล้วแต่เขาเพิ่งตื่นนะคะ ตื่นสายนิดนึงนะคะ ตรงนี้ คำว่าอย่างนี้คือหมายถึงว่า ความรักนะคะเขาปล่อยผ่านไม่ว่าจะความรู้สึกดีๆที่เราเคยทุ่มเทเรารักเขาตอนเอาใจใส่เขาไม่เคยใส่ใจ หรือบางคนไปเจอความรักที่แบบเขาดึงใครเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เลือกเขาไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไรให้มันชัดเจน จนคุณรู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งดาบแล้วนะพอดีกว่า เขารู้นะคะว่าการกลับมาคราวนี้ น่าจะยากสำหรับเขาคุณน่าจะใจแข็งขึ้น แต่ตัวเขาเริ่มรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ นะคะ เห็นไหมไพ่ตีคู่มาในความคิดของเขา คุณเป็นสิ่งที่ดีๆที่เขาไม่อยากวางทิ้งไว้นะคะ เมื่อก่อนอาจจะเคยวางก็ได้นะคะ หรือถ้าท่านไหนที่ไม่ใช่สามเศร้าเสมอไปเป็นปัญหาเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หมอมินว่าเขาก็เหนื่อยนะ แต่มันหมายถึงว่าเขาอยากจะกลับมาลองปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะ อีกครั้งหนึ่งเหมือนตื่นรู้ นะคะ ยังมีใจให้คุณอยู่นั่นแหละค่ะ บางคนก็เป็นความรักที่อายุน้อยที่แตกต่างนะคะ มีความห่างไกลด้วยหรืออายุที่แตกต่างได้ด้วย หมอมินว่านะคะ คนคนนี้ยังอาจจะยังคิดถึงคุณอยู่อะค่ะ ยังมี passion ยังนึกถึงอยู่ แต่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่พอแล้ว พอดีกว่านะคะ ทีนี้หมอขอดูคนที่โสดนะคะ คนที่คุณจะคบ คนที่จะคุย เขาคิดยังไงคุณบ้าง นะคะ หรือคนที่คุณกำลังดิวอยู่ก็ได้นะคะ อืม ถ้าโสด นะคะ คุณจะได้เจอใครสักคนที่เขารู้สึกถูกชะตา สองถ้วยจะเกิดขึ้นได้เราก็คงมีใจนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นคุยแล้วถูกชะตานะคะ ตรงนี้จะไปพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณนะคะ อาจจะเจอสามเหรียญในทางทางสายงานคนใกล้ตัวนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ขึ้นมา ในถือเหรียญนะคะ คนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทาง นะคะ เขาเจอคุณแล้วเขาจะผูกพันกับคุณเขาว่าอย่างนั้น เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ เขาบอกคุณงานเยอะนะคะ เป็นความรักที่แตกต่างได้ด้วยนะคะ อายุที่แตกต่าง อ่านะคะ Temperance ธนูลัคนาธนูสิงห์ลัคนาสิงห์ Chariot อ่า The Star ออกแล้วนะคะ แล้วก็มีไพ่หกไม้เท้า The Star นี่กุมลัคนากุม หมอพูดถึงคนโสดนะคะ หรือคุณกำลังดีลกับใครอยู่ มีคนที่รู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นคุยกับคุณเนี่ยนะคะ เห็นไหม หนึ่งไม้เท้ามันจะมีผลิใบ แปลว่าเขาคิดอยากจะพัฒนาคุณ แต่ไม่ไม่รู้ว่าบางอย่างที่มันแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ ชาวราศีเมถุนอาจจะสวย The Star ถูกไหมคะ หล่อ หรือหน้าที่การงานดีหรือเติบโต หรือมีอะไรที่แตกต่างกันล่ะค่ะ ตรงนี้ นะคะบางคนอะ Chariot นี้ก็คือความรักอยู่ไกลหรือเขาเดินทางบ่อย หรือเป็นอายุก็ได้ที่แตกต่างก็ได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้แตกแยกก็คือใจของเขาที่มีต่อคุณ หมอมินว่าคุณก็คงมีใจแต่ความสัมพันธ์นี้ นะคะมันเป็นความผูกพันหมอมินว่าเขาอยากคบกับคุณเพื่อนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ แต่หกไม้เท้าอย่าลืมนะคะ เป็นไพ่ความสำเร็จ victory ก็จริง แต่มันจะเหมือนก้าวที่ราวบันไดแต่มั่นคงนะคะดูดูกันไป เพราะอาจจะเพิ่งเจอกันถูกไหมคะเนี่ยไพ่เพจก็อาจจะหมายถึงเพิ่งเริ่มต้นดีลก็ได้ นะคุณไปเจอใครเพิ่งเดือนเดียวนะคะหมอว่าเขาไม่มีใครทุ่มเงินทุ่มความรู้สึกเต็มร้อยขนาดนั้นละค่ะมันหมายถึงว่าที่หมออ่านใจให้ส่องดูอะค่ะ นะคะหมายถึงตรงกับไพ่ของหมอเนี่ยนะมันเหมือนเพิ่งรู้จักก็ได้เพิ่งคุยแต่มันยังมีอะไรที่ไม่แน่นอนในความคิดของเขา เราดูๆไปก่อนแต่ความคิดของเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะอ่าไม่ได้คบเล่นๆอย่างนั้นอะ ทีนี้หมอมินดูความ รักในเดือนกันยานี้บ้างนะจะเป็นยังไงชาว ราศีเมถุนลัคนาเมถุน โอ้ น่าจะยากนิดนึงเมถุนตอนนี้ดูเวอร์ขึ้นด้วยสามใบนี้ คือคืออย่างนี้นะคะคืออย่างนี้นะ หมอว่า ชาวเมถุนตอนนี้ไพ่จะติดขึ้นแปลว่ามันสื่อว่า คุณจะฟิกทุกคนที่เข้ามาอย่าลืมนะคะประสบการณ์ที่เราเหนื่อยอะไรมาเยอะมากไม่ว่าจะงานอะนะหมอไม่ได้พูดถึงเยอะเนาะเพราะพูดถึงความรัก คุณเหนื่อยมาเยอะคุณเลยรู้สึกว่าถ้าใครเข้ามานะคะคุณจะเลือกอย่างนี้เห็นไหมคะจะติดถือดาบมือถือตาชั่งเขาจะต้อง ให้และได้รับพอๆกันหรืออะไรก็ตามที่เราไปด้วยกันได้นะทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์หรือดูกันสักระยะนะคะ นะคะคุณจะรู้ความชัดเจนอะไรเป็นหลักแล้วก็ดูคือมันไม่ได้ง่ายแล้วเพราะเรามีประสบการณ์นะคะเราอยากเจอคนที่รักและเข้าใจคุยกันได้นะคะหลายๆเรื่องแล้วต้องใช้เวลานิดนึงไพ่สามใบนี้ขึ้นมานี่เป็นตัวคุณก่อนเลยนะคะ แต่แน่นอนแหละดวงคุณไม่ได้ ไม่ได้ แบบเหงานะคะหมอมีนว่าเนี่ย The The Lover ขึ้นมาเนี่ย มีเสน่ห์นะคะ The Lover นี่เมถุนนะนะ ตัวคุณขึ้นมาเลย Judgment คุณบอกคุณอยู่คนเดียวก็ได้นะช่วงนี้คุณอยากพักเบรกพักใจโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่กับตัวเองก็สบายใจดี ถึงจะดวงมีเสน่ห์นะคะแต่คุณก็รู้สึกว่า คุณไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์ นะคะ คุณอยากให้อะไรมันแน่ใจก่อนแล้วหมอเห็นคนเก่าๆคุณกลับมาด้วยนะคะมาขอโอกาสคุณด้วยเนี่ย นะคะ บางคนอาจจะตัดกันไม่ขาดเนี่ย มันทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คุณอยากได้ความรักที่ศีลเสมอกันช่วงนี้ชอบไหว้พระชอบสวดมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคัดกรองคนที่ใช่ให้คุณ อันนี้นะคะเป็นไพ่ตัวคุณก่อนนะถ้าคนเดิมกลับมานะคะ เนี่ย อันนี้ไพ่มันขึ้นคนเดิมกลับมานะคะหมอไม่รู้ว่าสมัยไหนของคุณลำดับที่เท่าไหร่บางคน สองปีนี้สามปีนี้อาจจะคุยกับใครมาสองสามคนอย่างเงี้ยนะคะอ่า คุณจะรู้สึกว่า คุณอยากได้ความรักที่แฟร์ได้มาตรฐานจริงๆเข้าใจจริงๆดูแลกันจริงๆก็คือนะคะความรักก็คือคุณจะเป็นคนที่รู้สึกว่าอ๋อไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาเราเหนื่อยมาเยอะ นะคะมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่บางคนจะกลับมาคือหมอเห็นคนเดิม จะวนกลับมาด้วยแต่ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะแต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากพักเบรกพักใจมากกว่า นะคะแต่ตรงนี้มันตีคู่ออกมานะคะไพ่ตีคู่ออกมา อืม ความรักความสัมพันธ์ นะมีคนที่เขาตัดคุณไม่ขาดบางคนอาจจะเป็นคู่ที่เคยอธิษฐานสัญญาตามกันมาหมายถึงเคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมาแต่อดีตภพชาตินะคะอาจจะวนเวียนอยู่ด้วยกันตัดกันไม่ขาด นะคะพอคุณจะตัดขาดเขาก็มาทำให้เรานะคะเนี่ยมาปรับตัวฉันจะปรับตัวเพื่อคุณแต่มันไม่ง่ายแล้วนะเพราะคุณมีทั้งหนึ่งดาบและจะติดขึ้นมาคุณจะดูผลการกระทำเป็นหลัก judgment ทีนี้หมอขอดูไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำให้ดีกว่านะคะ คิงถ้วย The Lover เก้าเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว ควีนเหรียญ อ่านะคะไพ่ออกมาคู่เลย โอเค หกถ้วยออกมานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะอ่ะ ขอหมอขอทายแบบนี้นะคะไพ่ตีคู่ออกมานะคะถ้าโสดดวงมีเสน่ห์มากๆนะคุณอาจจะได้รู้จักกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าถูกชะตา จิตผูกพันถ้าคุณบอกเออหมอเราเจอแล้วนะเราก็เฉยๆแปลว่าเขานะคะที่จะรู้สึกถูกชะตาผูกพันกับคุณมาแต่ปางไหนเขาจะคิดว่าเอ๊ะ ทำไมนะคะเขาจะเหมือนคุ้นเคยกับคุณมา ไพ่ตีคู่อย่างเงี้ยเขาเขาเรียกว่า นะคะมันจะมีอะไรที่รู้สึกว่าใกล้เคียงกันนิสัยใจคอหรือบางอย่างที่เราชอบคล้ายๆกันคุณจะถูกชะตาแต่คู่คิงกับคู่ควีนเหรียญเป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยอะนะตรงนี้แต่เราไม่ได้รีบนะคะเก้าเหรียญไพ่ตัวคุณขึ้นมาบ่อยแปลว่าคุณ เอ่ออยู่คนเดียวสบายใจช่วงที่พักเบรกพักใจหรือถ้ามีความรักคุณจะเต็มไปด้วยสตินะคะปัญญาไม่ได้ลุ่มหลงกับสิ่งใดมากมายอย่าลืมนะคะคุณเคยเจ็บมาเนี่ยคุณจะไม่ไม่ไม่รีบอีกแล้ว นะคะ แล้วบางท่านน่ะหมอก็ต้องทายด้วยว่าคนเดิมๆคุณจะวนกลับมาตอนที่คุณรู้สึกคุณไม่อยากได้นะคะ เนี่ยเก้าเหรียญคุณสบายใจแล้วด้วย นะคะตรงนี้นะ มันขึ้นอยู่กับคุณถ้ากลับมาเขาต้องทำอะไรให้เราชัดเจนที่สุดอะนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะชาวราศีเมถุนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปนะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณนะคะ ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะอย่าลืมนะคะสำหรับคนที่จะดูดวงเข้ามาสอบถามนะคะแอดไลน์ถ้าก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สวัสดีค่ะ